5 ผักสวนครัวปลูกครั้งเดียวเก็บกินได้ยาวๆ สวัสดีค่ะ Koy Garden บันทึกการปลูกผักง่ายๆ มือใหม่ก็ปลูกได้ เคยเบื่อไหมคะ ปลูกผักทีไรต้องหว่านใหม่ทุกเดือน วันนี้เราจะพาไปรู้จัก 5 ผักสวนครัวสุดคุ้ม ปลูกครั้งเดียวเก็บกินได้ยาวนาน ประหยัดแรง ประหยัดเงิน แต่ก่อนที่จะไปชมคลิป ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ 1. ต้นหอม ต้นหอมปลูกง่ายมาก แค่ตัดต้นให้เหลือราก แล้วก็แตกใหม่ได้เรื่อยๆค่ะ ข้อดีเก็บกินได้หลายรอบ ปลูกได้ทั้งในดินหรือในน้ำ หรือในขวดน้ำ ใช้พื้นที่น้อยเหมาะกับคนที่อยู่คอนโด เคล็ดลับนะคะ ตัดแล้วเหลือประมาณ 2 นิ้ว จะงอกใหม่เรื่อยๆค่ะ 2. ผักชี ผักประจำครัวไทย ปลูกทีเดียว ถ้าดูแลดีๆ ก็มีให้กินยาวๆ ข้อดีค่ะ เก็บได้ทั้งใบรากแล้วก็เมล็ด สามารถปล่อยให้ขึ้นใหม่จากเมล็ดเองก็ได้ ปลูกในกระถางหรือว่าแปลงปลูกเล็กก็โอเคค่ะ ข้อควรระวัง ผักชีไม่ชอบแดดจัดจนเกินไป แนะนำให้ปลูกในที่แดดรำไรค่ะ 3. กะเพรา ปลูกครั้งเดียว กินผัดกะเพราได้ทั้งปีเลยค่ะ ต้นทนแข็งแรงตัดแล้วแตกยอดใหม่ไวมาก ข้อดีค่ะ คือชอบแดดดูแลง่าย ตัดแต่งยอดบ่อยจะยิ่งพุ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะคะ แมลงไม่ชอบค่ะ แมลงไม่ค่อยรบกวน เคล็ดลับนะคะ ใช้เศษใบกะเพราหมัก ทำน้ำหมักราดรดช่วยเร่งการแตกยอดได้ด้วยค่ะ 4. ผักบุ้งจีน ปลูกในน้ำหรือในดินก็ได้ เด็ดยอดกินแล้วปล่อยให้แตกใหม่ได้เรื่อยๆเลยค่ะ ข้อดีนะคะ โตไว ทนทุกสภาพ เก็บกินได้ทุก 7-10 วัน ไม่ต้องดูแลมากด้วยนะคะ ข้อควรระวัง อย่าให้น้ำขังจนเน่า ต้องระบายน้ำดีๆค่ะ 5. ตำลึง ผักตำลึงค่ะ คือผักริมรั้วที่ไม่ต้องปลูกบ่อย แค่ปล่อยให้เลื้อยก็มีใบอ่อนให้เด็ดได้ตลอด ข้อดีทนแล้งทนฝน ใช้ทำอาหารได้หลากหลาย ไม่ต้องใส่ปุ๋ยบ่อยค่ะ เคล็ดลับนะคะ เด็ดยอดบ่อยๆ กระตุ้นให้แตกยอดเพิ่มเรื่อยๆ และนี่คือผัก 5 ชนิดที่ปลูกครั้งเดียวแต่กินได้นานค่ะ เหมาะกับคนที่ไม่มีเวลาแล้วก็ไม่อยากปลูกใหม่บ่อยๆ แค่รดน้ำให้สม่ำเสมอและใส่ปุ๋ยหมักบ้างเป็นระยะ แค่นี้ก็พอแล้วค่ะ เหมาะสำหรับใครบ้างก็คือ 1. มือใหม่นะคะ คนมีเวลาน้อย แล้วก็คนอยากประหยัดค่าอาหารค่ะ ใครอยากมีผักสดกินแบบนี้ทุกวันไม่ต้องหว่านเมล็ดใหม่ทุกเดือน อย่าลืมลองปลูกดูนะคะ สำหรับใครที่ต้องการหาสินค้าเกษตร เมล็ดผักที่มีโปรโมชั่นรวมถึงสามารถเก็บเงินปลายทางได้ Koy Garden จะแปะลิงก์ต่างๆไว้ที่กล่องรายละเอียดด้านบนนะคะ ใครสนใจก็ลองเข้าไปดูกันได้ค่ะ ถ้าชอบหรือถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ แล้วอย่าลืมกดแจ้งเตือนตรงนี้ด้วยนะคะ